Playtime!
สวัสดีเพื่อนๆชาวเซลไนทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม kimojung นะครับ ก็ช่วงนี้ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะฮะพอดีติดธุระยุ่งๆนิดนึงนะครับสำหรับ Arena Daily อี พี ต่อไปเนี่ย ก็ขอให้รออดใจรอกันสักนิดนึงนะฮะอยู่ในช่วงการปรับจูนทีมนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาลงให้ดูนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดู dungeon รายวันวันจันทร์นะฮะธาตุดินสี่ดาวนะครับ ว่าจะมีความโหดขิงขิงแค่ไหนกันนะครับ ก็ตัวที่มีครับ จูฟี่ครับ
Will you be my target?
น่าจะยิงแรงอยู่ ตี เวทครับเบลิก้าครับ
Shall we play the game?
และกัน เวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Just you and me.
นะฮะเฮเวนเนียครับ มีอมตะ ครับ
Victory to my sword. I owe the victory to my shield.
เฮเลเนีย ครับ มาทั้งพี่ทั้งน้องเลย และอีวานะ เสริมถึกครับ ก็ทีมที่ผมใช้จะเน้นเป็นอมตะ แล้วก็เป็นตัวตีเวทนะครับ เพื่อยิงเฮเวนเนียให้เข้านะฮะ ก็ใช้เป็นหมิงหมิงนะครับ เดซี่
Playtime!
อีเจลำพัดนะฮะ แล้วก็มังกรขาวไปลงครับ เดลโลนขาดไม่ได้ครับ และเนียครับ คือถ้ามีอมตะแบบพวกเดซี่หมิงหมิงเดลโลน แบบที่อมตะสองอย่างอะครับ ก็แนะนำให้ใส่ห้าตัวเลยน่าจะง่ายหน่อยนะครับ โอเคไม่เป็นการเสียเวลา พาไปจัดกันเลยครับผม ก็ยังไม่ได้ลงเลยนะ นี่ก็รอบแรกของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ น่าจะไม่ยากมากหรือเปล่า ลองดู โอเค สวนมาหนึ่งที โอเคครับ ผ่านง่ายๆครับ เวฟแรกนะ เวฟสองขอเป็นใบก่อนแล้วกันครับ โอ้โห มาถึง อีเจจูฟี่ยิงก่อนเลย ใบไปแดก ป้าบเข้าไป
The protection.
ยิงป้าบ มังกรขาวล่วงฮะ
Fly!
ก็อัดอัด damage เข้าไปนะฮะ อย่าให้ turn มันวิ่งไวนะ งั้นเดี๋ยวมังกรขาวจะล่วงนะฮะ
The power of life.
ลบ buff ไปก่อนครับ มัน buff มาเราลบฮะ
It's time to fly!
โอเคฮะ กดรอบนี้น่าจะล่วงแล้ว พอดีพอดีกับ cooldown ใบไว้ใช้ใน wave สุดท้ายนะฮะ ก็ดูกันครับ โอเคครับ อีเจเบลล่วงไปแล้วฮะ วันนี้ก็ไม่ยากมากนะครับ
The protection.
ป้าบดูดไปอีก โอ้โห สามพันกว่า โอเคครับ เหลืออีวานเดียวได้ฮะ ไม่รอดฮะ วันนี้ก็ถ้าเทียบกับวันอื่นนี้จัดว่าไม่ยากนะครับ โอเคครับ เว็บสุดท้ายเปิดมาใบ้ก่อนเลยฮะ
The protection.
มันดูดอีกแล้ว จะดูดอะไรนักหนา ใบไปก่อนครับ โอเคครับ ติดไปสี่ฮะ เหลือจูฟี่นะ สวนไปหนึ่งดอก กดลงไป ยังไม่เป็นไรฮะ ไปล้างบัฟไปก่อน เล็งเธอนะ ถ้าสังเกตนะครับ มังกรขาวนี่ผมเป็นตัวเปล่านะ แต่เอามายืนรับตีนได้ดีมากนะ ไปหลงเนี่ยก็คือมังกรขาวนะ ในความหมายของผม ก็จัดว่าดีมากนะฮะ ก็น่าทำครับ เป็นอีกตัวที่น่าทำมา ใบอีกทีเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวจะใบอีกทีนะฮะ เราก็ใช้ skill หมิงนะ อย่างเงี้ยวันนี้ก็จะไม่ตื่นเต้นมากนะฮะ ไม่เหมือนทุกวันลุ้นกันขี้แตกขี้แตน เอ้ย ล่วงดิ โอ้โห ยังไม่ล่วงนะฮะ ขออีกนิดนึง อันนี้ยิงไปก็ได้ฮะ ว่างว่าง อย่าให้ turn มันเดิน ต่อด้วยเดซี่ฮะ คือเรายิงไปเรื่อยๆ อย่าให้ turn มันเดินนะครับ เพื่อถ่วงเวลาให้ cooldown skill ของหมิงหมิง หรือว่า skill ต่างๆ เนี่ย มันกลับมาให้เราใช้อีกทีนะฮะ สังเกตนะไปหลงอมตะ เอ่อเขาเรียก undead หรืออะไรสักอย่างสาม turn อ่ะ ก็ยังไม่ลดเลยนะครับ แสดงว่า turn ยังไม่เดินแม้แต่ turn เดียวนะ โอเคครับ ล่วงไม้เรียบร้อย โอเคครับ วันนี้ก็พูดได้คำเดียวฮะ หมูหมูฮะ ไม่มีอะไรเลยฮะ สำหรับ dungeon วันนี้นะครับ ก็เรียบร้อยครับ ได้ธาตุสี่ดาวมาเชยชมนะ แต่เป็นธาตุดินนะ
A new
ก็เก็บ เก็บไว้อะครับ อนาคตอาจจะได้ใช้นะครับ ก็วันนี้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยแฟนๆอารีนาด้วยนะฮะ
Time!
เดี๋ยวยังไม่มีเวลาลงเลยอ่ะ น่าจะวันสองวันนี้แล้วเดี๋ยวจะพยายามหาเวลาลงให้นะครับ ก็รายงานผลอารีนาที่ที่แล้วก็เรียบร้อยครับ วนอยู่แถว ห้าพัน ครับ ขึ้นไม่ไหวฮะ ก็ไม่ติดนะฮะ top ห้าสิบ ติด top ร้อยแทนนะฮะ ก็ยังไงขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะฮะ แล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ เราอาทิตย์นี้นี่ผมเซตทีมผิดนะฮะ แพ้ตั้งแต่นัดแรกนะครับ ตอนนี้ยัง สิบห้าหนึ่ง อยู่ เราก็ไว้จะมาจัดให้ดูแล้วกันนะครับ ไงขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับ กด subscribe ได้ถ้าชอบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ